สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับเรายังคงจำเป็นนะครับต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของโควิดทำได้ไม่ยากครับอย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยป้องกันได้ดีนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรไม่ว่าจะเป็นจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญครับฉีดวัคซีนให้ครบถึงสามเข็มรวมทั้งเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตและการป่วยหนักได้เป็นอย่างดีครับ ในวันนี้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น สามพัน สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง รายจากในเรือนจำสองรายจากต่างประเทศไม่มีเลยนะครับ ทำให้มีผู้ติดเชื้อ สะสมทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่น สี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสอง รายครับและในวันนี้ครับมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก คนด้วยกันนะครับแล้วก็เรายังมีอีก สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลนะครับอยู่ในโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation Community Isolation สองหมื่นหกพัน กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายครับลดลงเป็นลำดับนะครับ มาดูครับวันนี้ผู้ที่เสียชีวิต ยี่สิบหก คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่เสียชีวิต ยี่สิบหก คนในวันนี้ครับเป็นชาย สิบสาม หญิง สิบสาม เท่าๆกันนะครับแล้วก็อายุตั้งแต่ ยี่สิบสอง ปีถึง เก้าสิบสาม ปีครับ วันนี้ครับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเสียชีวิตถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าน้อยกว่า หกสิบ ปีนะครับ มีโรคเรื้อรังจะเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโรคเรื้อรังมีความสำคัญนะครับโรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับ มาดูนะครับว่าจังหวัดต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตครับกรุงเทพมหานครมีห้ารายนะครับปริมณฑลมีสองรายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเก้ารายภาคเหนือมีสี่รายภาคใต้มีหนึ่งรายภาคตะวันออกบวกภาคกลางมีห้ารายครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับจำเป็นนะครับยังต้องช่วยกันป้องกันนะครับมาดูครับผู้เสียชีวิตยี่สิบหกคนวันนี้นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบหก คนนี้มียี่สิบห้าคนซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางก็หมายถึงผู้สูงอายุกลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคแล้วก็สตรีตั้งครรภ์เห็นไหมครับว่ากลุ่มนี้เสียชีวิต มากทีเดียว นะครับ แล้วก็ในจำนวนนี้นะครับเสียชีวิตทั้งยี่สิบหกคนในวันนี้มียี่สิบสามคน ที่ฉีดวัคซีนไม่ถึงไม่ครบเข็มที่สามเพราะฉะนั้นเข็มที่สามมีความสำคัญนะครับพี่น้องต้องฉีดกันให้ครบนะครับแล้วก็ใครยังไม่ฉีด ไปฉีดกันซะนะครับ มาดูกันต่อครับการระบาดระดับโลกวันนี้นะครับ ลดลงครับลดลงจากสองสัปดาห์ก่อน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ที่เสียชีวิตก็ลดลงครับลดลงมากกว่าอีกลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับจากสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับมาดูครับประเทศต่างๆที่มีผู้ผู้ที่ติดเชื้อ COVID-19 นะครับขณะนี้ยังกระจุกตัวอยู่ในยุโรปซะส่วนใหญ่ กระจายตัวออกสู่ทวีปอื่นนะครับในเอเชียออสเตรเลียแอฟริกาและในทวีปอเมริกาเหนือและใต้นะครับมาดูครับจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งยังคงเป็นเกาหลีเหนือนะครับแต่วันนี้เกาหลีเหนือลดลงจากอันดับ หนึ่งแสน เหลือ แปดหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับแล้ววันนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยครับอันดับที่สองเป็นไต้หวันครับ มีผู้ที่ติดเชื้อลดลงนะครับเหลือ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ารายสังเกตเห็นว่าไต้หวันเป็นเกาะนิดเดียวนะครับแต่มีผู้ผู้ที่ติดเชื้อเยอะกว่าบ้านเราอีกนะครับวันนี้ ลดลงมาเหลือแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ารายก็ยังนับว่าสูงอยู่นะครับเมื่อเทียบกับอัตราประชากรนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ครับลดลงมาเป็นอย่างดี เหลืออยู่ในอันดับที่เจ็ดครับเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายเท่านั้นนะครับสหรัฐอเมริกายิ่งลดลงมาหนักอีกครับดีมากเลยนะครับมาอยู่อันดับที่สิบสองครับ มีผู้ติดเชื้อเพียง สี่พัน กว่ารายเท่านั้นแต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ทำไมไม่ทราบนะครับดูตัวเลขน้อยเหลือเกินต้องติดตามต่อไปนะครับประเทศไทยครับ ลดลงมาเป็นอันดับที่สิบสี่นะครับผู้ติดเชื้อเราก็ทราบกันนะครับวันนี้อยู่ระดับ สามพัน กว่ารายคือ สามพันหกร้อย กว่ารายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับระดับโลกก็เลยลดลงเป็นลำดับนะครับประเทศที่มีเคยเคยมีการระบาดมากก็ลดลงกันหมดทั่วหน้าครับ นี่มาดูต่อครับ การระบาดของไทยเราเองนะครับ ของเราเราอยู่ในขาลงทั้งผู้ติดเชื้อใหม่แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตขาลงอย่างชัดเจนครับจนทำให้วันนี้เนี่ย เราอยู่สภาพที่ เรา มีการลดการระบาดลงเร็วก่อนกำหนดซะด้วยซ้ำไปนะครับเราอยู่ในขาลงก่อนกำหนดเพราะฉะนั้นเราควรจะถึง ระยะที่เป็นโรคประจำถิ่นได้เร็วกว่าที่กำหนดไว้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับนี่เขาย่างเข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราอยู่ในขาลงตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราถึงเป้าหมายของการลดการระบาดได้เร็วกว่ากำหนดเพราะฉะนั้นเราจวนแล้วครับจะอยู่ในระดับที่จะเป็นโรคประจำถิ่นเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเตรียมตัวครับนะครับมาดูกันต่อครับการระบาดของเราในวันนี้นะครับ การระบาด ผู้ติดเชื้อใหม่ยืนยันนะครับของเราวันนี้ได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพิ่มขึ้นจากวันก่อนนะครับวันก่อน สามพันหกร้อย กว่ารายวันนี้เป็น สามพันแปดร้อย กว่ารายนะครับแต่ว่าอีกตัวเลขหนึ่งครับคือผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับคือตรวจ เอ ที เค เราลดลงเป็นจำนวนมากครับจาก ห้าพัน กว่ารายเหลือ สามพัน กว่ารายนะครับทำให้ยอดรวมของทั้งสองอย่างนี้นะครับถ้ามารวมถ้ามารวมกันก็จะหมายถึงการระบาดระดับประเทศซึ่งเป็นการระบาดที่มีอาการนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้เนี่ยระดับ การระบาดระดับประเทศนี้เนี่ยได้ลดลงนะครับจาก แปดพันเจ็ดร้อย กว่ารายวันนี้เหลือ เจ็ดพันหกร้อย กว่ารายนะครับก็ชัดเจนนะครับแต่ว่าเป็นที่เป็นที่น่าสังเกตนะครับในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยเรามีการลดการระบาดลงจากวันก่อนนะครับ เอ่อเป็นจำนวนถึงสองร้อยกว่ารายนะครับ แต่ กรุงเทพมหานครมีการเพิ่มการระบาดนะครับ สี่ร้อยกว่ารายจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเพิ่มมากกว่าระดับประเทศอีกก็แสดงว่าจังหวัดต่างๆทั่วประเทศวันนี้ได้มีการลดการระบาดลง มากกว่ามากกว่าเดิมนะครับยังลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทีนี้มาดูครับจะเห็นว่าลักษณะการระบาดในวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครมีการระบาดเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นกว่าระดับประเทศด้วยนะครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายเป็น หนึ่งพันหกร้อย กว่ารายนะครับ ที่สาเหตุนี้น่าจะเป็นจาก มีสาเหตุเดียวครับที่มีความความเสี่ยงขนาดนี้ขณะนี้นะครับคือการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กประถมและเด็กมัธยมนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับ ที่เราต้องดูแลกันต่อนะครับตัวเลขนี้ไม่มากนักนะครับถ้าเทียบกับการระบาดที่จะมีการระบาดคาดว่าจะเกิดจากการที่เปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กแล้วเด็กเหล่านี้ มักจะมีอาการน้อยและนำไปติดในครอบครัวได้ อย่างง่ายดายครับและอย่างไม่รู้ตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอเรียนผู้ปกครองพี่น้องนะครับดูแลเด็กกันถ้าเผื่อว่าเด็กของท่านมีอาการทางทางเดินหายใจมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับท่านต้องแยกเด็กออกจากคนอื่นนะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตอนตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านนะครับจะถอดได้ต่อเมื่ออยู่เพียงคนเดียวนะครับ แล้วก็แยกออกจากผู้สูงอายุด้วยนะครับถ้าสงสัยตรวจ เอ ที เค ครับถ้าทำเช่นนี้แยกเด็กออกได้ประมาณ เจ็ดวัน สิบวันก็จะพ้นนะครับ พ้นการติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ขอให้ช่วยดูแลเด็กในบ้านนะครับ ดูแลกันต่อไปอีกไม่นานครับแค่เจ็ดวัน สิบวันเราก็จะพ้นจากระยะการติดต่อนะครับ มาดูครับเราจะเห็นว่าการระบาดในต่างจังหวัดวันนี้ที่เราที่เราที่เราเรียนให้ที่ผมเรียนให้ทราบว่าในวันนี้ถึงแม้กรุงเทพมหานครจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นมากกว่าจำนวนของระดับทั่วประเทศด้วยก็แสดงว่าต่างจังหวัดมีการลดการระบาดลงมานะครับการระบาดของของกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับยังอยู่ระดับพันขึ้นไป พันหกร้อยกว่ารายนะครับแต่ลำดับแต่ของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศตัวเลขสวยงามมากครับในวันนี้นะครับต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับมีถึงหกจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยนะครับคือลำปางลำพูนเชียงรายตรังพังงาและนราธิวาสจะเห็นว่าอยู่ในจังหวัดภาคเหนือกับภาคใต้นะครับ แล้วก็การกระจายตัวของการระบาดนะครับ เดิมการระบาดเราจะพบว่ามีมากที่สุดคือระดับหนึ่งร้อยรายวันนี้ระดับหนึ่งร้อยรายเหลือเพียงหนึ่งจังหวัดเท่านั้นนะครับ ที่มีมากก็คือการระบาดในตัวเลขสองหลักก็คือตั้งแต่สิบรายถึงไม่เกินหนึ่งร้อยรายนะครับมีมากที่สุดเลยคือห้าสิบหกจังหวัดนะครับส่วนเลข ที่มีการระบาดของจังหวัดที่มีตัวเลขหนึ่งหลักหลักเดียวนะครับคือตั้งแต่ หนึ่งคนขึ้นไปถึงเก้าคนเนี่ยมีสิบสามจังหวัดครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่าความก้าวหน้าของการลดการระบาดของประเทศไทยนะครับในต่างจังหวัดได้ทำได้อย่างสวยงามมากก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ได้ช่วยกันนะครับช่วยกันทำให้การระบาดลดลงอย่าง เอ่ออย่างสวยงามครับนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับมาดูกันต่อว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า จากกรมควบคุมโรคก็ได้เอาตัวเลข เอาเอากราฟรายงานผลถึงผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อใหม่ยืนยันนะครับ เราลงไปดีมากกว่าคาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของเรานี้เนี่ยเราจะคาดการเราจะถึงจุดที่ว่า ถึงจุดที่จะเป็นโรคประจำถิ่นก่อนที่คาดการไว้นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับคืออีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เราจะมีการลดมาตรการต่างๆลงมาอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการลดมาตรการลงมาอีกเยอะเนี่ยที่สำคัญก็คือจะมีการเปิดผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงนะครับในพื้นที่สีเขียวกับสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่เหล่านี้จะต้องมีการป้องกัน อย่างเข้มงวดครับโดย ผับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ เหล่านี้นะครับจะต้องมีมาตรการที่เข้มนะครับ ที่เข้มข้นนั่นก็หมายความว่าที่สำคัญนะครับก็คือทั้งผู้รับบริการและผู้ให้บริการต้องฉีดวัคซีนครบถึงเข็มที่สามนะครับ แล้วก็ผู้ให้บริการจะต้องมีการหมั่นตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก โดย ผู้มีอำนาจในการอนุมัติให้เปิด ในรายระดับจังหวัดนะครับก็จะมีการควบคุมแล้วก็ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้น เรายังคงจำเป็นครับต้องมีมาตรการ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ต้องมีการ universal prevention นะครับคือการป้องกันระดับบุคคลในขั้นสูงสุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ universal vaccination นะครับก็คือการที่ป้องกันที่สำคัญก็คือฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่สามนะครับ ทุกทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มที่มีความเปราะบางนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าเราจะมีการเปิดประเทศเราจะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆจนเกือบเป็นปกติในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเองเป็นจังหวัดเดียวที่มี ผู้ติดเชื้อใหม่ในระดับ หนึ่งพัน กว่ารายนะครับก็เป็นสิบเท่าของเอ่อของจังหวัดของจังหวัดอื่นๆที่มีระดับสูงที่สุดนะครับแล้วกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะลงช้าด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับลงแน่นอนครับในวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเพิ่มมานิดหน่อยขึ้นมาไม่นิดหน่อยครับสี่ร้อยกว่ารายเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า รายของผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับส่วนผู้ที่เข้าสู่ Home Isolation ลดลงมาครับ เหลือเก้าร้อยหกรายจากเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับเห็นว่าลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นที่น่าดีใจอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าเราจะพบว่าผู้ติดเชื้อยืนยันกรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้นมากแต่ว่าผู้ที่เข้าสู่ Home Isolation ลดลงนะครับก็เพราะนั้นพี่น้องครับช่วยกันต่อไปนะครับแต่วันนี้ ความเสี่ยงของเราอยู่ที่การเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กดูแลเด็กให้ดีครับนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องเรียนว่า ผมย้ำถึงเข็มที่สามของการฉีดวัคซีนโควิดนะครับ กรมควบคุมโรคก็กำหนดว่าให้ฉีดวัคซีนสามเข็มนี้เป็นมาตรฐานของประชาชนทั่วไปของคนไทยที่จะป้องกันการเสียชีวิตและการเจ็บหนักนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้จะมีการอ๋อวันนี้จะมีการเอ่อเดี๋ยวผมขอเรียนถึงสถานการณ์ของฝีดาษลิงครับนะครับ ขณะนี้เนี่ย ทั่วโลกมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ จาก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับคือเมื่อวานนี้นะครับ เราพบว่าการระบาดขณะนี้มีทั่วโลกมี สามสิบสอง ประเทศนะครับแล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อยืนยันจริงๆคือตรวจเชื้อเจอ สี่ร้อยหก รายนะครับมีผู้ที่สงสัยครับยังไม่ได้ตรวจเชื้อยืนยันอีก แปดสิบแปด รายนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็มีเกือบห้าร้อยรายนะครับทั้งทั้งโลกในวันนี้จำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องทราบแล้วก็ต้องป้องกันนะครับขณะนี้เนี่ยกรมควบคุมโรคก็ได้มีวางมาตรการนะครับป้องกันนะครับเฝ้าระวังที่สำคัญนะครับเฝ้าระวังที่สำคัญคือเฝ้าระวังในพื้นที่ที่มีคนเข้าประเทศ นะครับโดยได้กำหนดด้วยครับว่า ผู้ที่สงสัยที่จะเป็น โรคฝีดาษวานรนี้นะครับก็จะมีอาการอะไรบ้างนะครับผู้สงสัยจะมีอาการอย่างนี้ครับ คือมีไข้ร่วมกับต่อมน้ำเหลืองโตนะครับหรือมีตุ่มนะครับตุ่มนูนตุ่มแดงกลายเป็นตุ่มน้ำตุ่มหนองหรือมีตกสะเก็ดนะครับมีมีไข้ต่อมน้ำเหลืองโตหรือมีตุ่มนูนร่วมกับ มีความเชื่อมโยงกับการระบาดนะครับคือต้องไปในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือสัมผัสกับคนที่เป็นโรคหรือสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นโรคนะครับ อันนี้จึงจะเป็นผู้ที่ต้องสงสัยนะครับ ทวนอีกนิดนะครับผู้ต้องสงสัยคือมีไข้น้ำเหลืองโตหรือมีผื่นนะครับร่วมกับการที่ มีประวัติเชื่อมโยงกับการระบาดก็คือสัมผัสคนที่เป็นสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นมาจากประเทศที่เป็นนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูถ้าเผื่อสงสัยแล้วนะครับเราก็ยืนยันโดยการตรวจเชื้อครับถ้าตรวจเชื้อเจอก็รักษาแล้วกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะครับ แต่ถ้า เอ่อเป็นผู้ที่สงสัย เป็นผู้ที่ สงสัยจะเป็นนะครับ แล้วก็ไปสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับผู้ป่วยหรือสัมผัสร่วมห้องกับผู้ป่วย ใกล้ใกล้ชิดกันนะครับพวกนี้เรียกว่าเราจะเรียกว่า ผู้ที่เข้าข่ายนะครับผู้ที่เข้าข่ายก็จะต้องมีการสอบสวนโรคนะครับและอาจจะมีการกักกักตัวแต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้โรคฝีดาษวานรยังไม่ได้เป็นโรคที่ติดต่อร้ายแรงเหมือน covid-19 แต่ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับในประเทศไทยเองครับ เอ่อ เรามีข่าวว่ามี นักเดินทางจากต่างประเทศจากไอร์แลนด์นะครับมาที่ phuket มาเพื่อฝึกซ้อมมวยนะครับพบว่าทั้งสามรายนี้เป็นพี่น้องกันและมีอาการและมีผื่นนะครับคล้ายๆกับ ผื่นของฝีดาษวานรนะครับ เราก็ทำการ สอบสวนโรคตรวจแล้วพบว่าทั้งสามรายนี้ไม่ได้เป็นฝีดาษวานรนะครับแต่ว่าเป็นโรคเริมครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มี ผู้ที่ เป็นโรคฝีดาษวานรเลยนะครับ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับก็มีสายสายสายมีผู้เดินทางครับมาเดินทางผ่านประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปพบว่าเป็นฝีดาษวานรที่ออสเตรเลียนะครับในระหว่างที่ผ่านประเทศไทยนี้เนี่ยยังไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นเราได้พบว่า มีผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดสิบสองรายด้วยกันนะครับคือเป็นผู้โดยสารในเครื่องบินเดียวกันและเป็นลูกเรือขณะนี้ก็ได้ติดตามแล้วก็พบว่ายังไม่มีอาการป่วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้เลยครับว่าประเทศไทยเรายังไม่มีการพบผู้ที่เป็นโรคฝีดาษวานรนะครับแต่มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่นะครับแล้วให้พี่น้องได้ทราบว่าอาการอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่ามีอาการเป็นอย่างไรต้องควรระวังอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็ได้ เราได้เห็นประสิทธิภาพของการสาธารณสุขของเรานะครับแต่เรายังจำเป็นนะครับ COVID-19 เราเรากำลังจะผ่านพ้นแต่ว่าต้องผ่านพ้นให้ดีไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มไม่มีผู้เจ็บหนักด้วยการฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่สามครับนะครับวันนี้ก็ขอเรียนสรุปเหตุการณ์ในวันนี้ว่าวันนี้มีการระบาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อยืนยันยังคงอยู่ระดับ สามพัน รายนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มในกรุงเทพมหานครเท่านั้นในที่อื่นๆของทั่วประเทศนะครับการระบาดก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ มีความเสี่ยงอยู่อันเดียวครับคือความเสี่ยงจากการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กประถมและเด็กมัธยมนะครับเพราะฉะนั้นการระบาดที่เพิ่มขึ้นในวันนี้น่าจะมาจากสาเหตุนี้นะครับแต่จำนวนก็ไม่มากนักนะครับก็ขอให้พี่น้องช่วยกันสังเกตอาการทางเดินหายใจของบุตรหลานของเราต่อไปนะครับ ถ้ามีอาการไข้มีไอมีน้ำมูกเจ็บคอก็ให้แยกออกจากผู้อื่นนะครับและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับจะถอดได้ต่อเมื่อไม่มีผู้อื่นอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็แยกตัวห่างจากผู้สูงอายุนะครับทำอย่างนี้ประมาณเจ็ดวันสิบวัน ก็น่าที่จะลดการระบาดลงนะครับแต่ถ้าสงสัยก็ตรวจ เอ ที เค ครับนะครับการระบาดของโรควันนี้ครับและการเสียชีวิตนะครับและการระบาดของโรคลดลงอย่างต่อเนื่องครับเกาหลีเหนือยังคงเป็นประเทศที่มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่รายวันอันดับที่หนึ่งครับ แต่เกาหลีเหนือได้หลุดจากระดับแสนลงมาเหลือ แปดหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับและวันนี้เกาหลีเหนือก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยไต้หวันครับเป็นอันดับที่สองนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงมาเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ารายครับส่วนเกาหลีใต้ครับดีขึ้นเป็นอย่างมากอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายครับส่วนสหรัฐอเมริกาครับเป็นที่น่าตกใจเลยลงมาอยู่อันดับที่สิบสองผู้ติดเชื้อลดลงต่ำกว่า หนึ่งหมื่น รายเหลือเพียง สี่พัน กว่ารายเท่านั้นนะครับส่วนประเทศไทยครับอยู่อันดับที่สิบสี่มีผู้ติดเชื้อใหม่ สามพันหกร้อย กว่ารายครับนะครับแล้ววันนี้ครับการระบาดของโรคก็ยังคงกระจุกตัวอยู่ในยุโรปนะครับและกระจายตัวไปที่อื่นๆนะครับ ส่วนการระบาดของไทยเราเองนะครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งผู้ที่ติดเชื้อยืนยันและผู้เสียชีวิตวันนี้ครับผู้ติดเชื้อยืนยันคือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับจาก สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า รายเป็น สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับแต่ก็มีผู้ติดเชื้อเข้าข่ายคือ เอ ที เค นะครับลดลงครับลดลงจาก ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายมาเป็น สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย ทำให้ยอดรวมทั้งสองชนิดนี้นะครับซึ่งก็หมายถึงการระบาดของประเทศได้ลดลง จาก แปดพันเจ็ดร้อย กว่ารายลงมาเหลือ เจ็ดพันหกร้อย กว่ารายครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตครับว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อยืนยันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน ระดับประเทศนะครับ ในประเทศไทยนะครับ สองร้อยห้า ราย แต่ยอดผู้ติดเชื้อยืนยันของกทมสูงของกทมนะครับสูงกว่าคือสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม ราย ซึ่งมากกว่านะครับก็แสดงว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่ทั้งประเทศได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับสาเหตุที่กรุงเทพมหานครมีการเพิ่มแต่เพียงจังหวัดเดียวในประเทศก็น่ามาจากการเปิดเรียนในห้องเรียนของเด็กชั้นประถมและมัธยมครับซึ่งผู้ปกครองพี่น้องต้องคอยดูแลบุตรหลานต่อไปนะครับและสังเกตอาการทางเดินหายใจนะครับอีกไม่นานครับการระบาดคงจะลดลงมาอีกนะครับ จังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยในวันนี้นะครับได้ลดการระบาดลงมาเป็นอย่างดี วันนี้มีถึงหกจังหวัดที่มีไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยได้แก่ลำปางลำพูนเชียงรายตรังพังงาและนราธิวาสนะครับแล้วก็จังหวัดจำนวนของเอ่อจังหวัดนะครับที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อยืนยันสูงที่สุด ที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับจังหวัดอื่น สูงสุดก็คือระดับหนึ่งร้อยรายวันนี้หนึ่งร้อยรายเหลือเพียงจังหวัดเดียวเท่านั้นนะครับก็กรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงระดับหลักพันนะครับ หนึ่งพัน กว่ารายจะต่างกันสิบเท่าเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในประเทศนะครับผู้ติดเชื้อใหม่มักจะอยู่ในระดับเลขสองหลักครับซึ่งมีจำนวนมากที่สุดครับคือห้าสิบหกจังหวัดนะครับแล้วก็มีการผู้ติดเชื้อรายใหม่เลขระดับหนึ่งหลักมีถึงสิบสามจังหวัดนะครับ แล้วก็ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับจะมีการลดมาตรการป้องกัน covid-19 ลงมาอีกนะครับจะมีการเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่สีเขียวและสีฟ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับจำเป็นต้องระวังให้มากขึ้นนะครับและยังคงต้องยึดในมาตรการป้องกันส่วนบุคคลที่เรียกว่า universal prevention นะครับและการฉีดวัคซีนให้ครบที่เรียกว่า universal vaccination นะครับโดย การฉีดวัคซีนควรจะครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะครับแล้วก็ทำนองเดียวกันครับมีมาตรการคุมเข้มในสถานบันเทิงสถานบริการเหล่านี้นะครับโดยพนักงาน บริการนะครับพนักงานบริการต้องฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มที่สามแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ทุกสัปดาห์แล้วก็ผู้ไปรับบริการนะครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบเข็มที่สามเช่นเดียวกันครับนะครับ ส่วนสถานการณ์ฝีดาษวานรนะครับขณะนี้มีการระบาดถึงสามสิบสองประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็พบแล้วนะครับผู้ป่วยยืนยันสี่ร้อยหกรายจะมีอีกแปดสิบแปดรายเป็นผู้ที่สงสัยนะครับประเทศที่มีการระบาดมากได้แก่แคนาดาโปรตุเกสอังกฤษสเปนนะครับส่วนประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อนี้เลยนะครับที่มีข่าวการพบผู้สงสัยเป็นฝีดาษวานรที่จังหวัด phuket นั้นนะครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไอร์แลนด์สามรายที่เดินทางจากลอนดอนมาถึง phuket เพื่อมาเรียนและฝึกซ้อมมวยนั้นทั้งสามรายนี้นะครับมีผื่นคล้ายฝีดาษวานรจะได้ยืนยันภายหลังนะครับว่าเป็นโรคเริมนะครับในประเทศไทยจึงยังไม่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานร แต่มีชาวต่างประเทศครับที่เดินทางผ่านประเทศไทยและแวะพักประมาณสองชั่วโมงนะครับภายหลังก็ได้ยืนยันว่าเป็นฝีดาษวานรที่ออสเตรเลียนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการพบผู้สัมผัสใกล้ชิดซึ่งเป็นผู้โดยสารและลูกเรือสิบสองรายครับได้ติดตามและพบว่าขณะนี้ยังไม่มีการอาการป่วยเลยนะครับ กรมควบคุมโรคก็ได้เฝ้าระวังผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มงวดนะครับโดยกำหนดผู้ผู้ป่วยสงสัยนะครับจะต้องมีต้องมีไข้ร่วมกับต่อมน้ำเหลืองโตหรือมีผื่นตุ่มนูนตุ่มใสตุ่มหนองหรือมีสะเก็ดนะครับที่ใบหน้ากับลำตัวนะครับร่วมกับประวัติเชื่อมโยงกับการเดินทางไปประเทศที่มีการระบาดนะครับหรือสัมผัสหรือทำกิจกรรมร่วมกับผู้ที่เป็นโรคนะครับหรือสัมผัสกับใกล้ชิดกับสัตว์ประเภทกัดแทะลิงหรือสัตว์ที่นำมาจากทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็ยืนยันโดยการตรวจเชื้อครับ ถ้าพบก็จะรักษาและกักตัว ยี่สิบเอ็ด วันนะครับขอเรียนอีกครั้งหนึ่งครับว่า ผู้สงสัยที่ที่จะเป็นโรค ไข้ทรพิษ ลิงนะครับ หรือฝีดาษวานรนี้นะครับผู้สงสัยจะต้องมีไข้ร่วมกับต่อมน้ำเหลืองโตหรือมีผื่น ร่วมกับนะครับ ไปมีประวัติเชื่อมโยงกับที่มีการระบาดเช่นไปประเทศที่มีการระบาดสัมผัสกับคนที่มีการระบาดหรือสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ครับเรียนให้พี่น้องได้ทราบและระวังป้องกันนะครับแต่ยังไงก็ตามครับกรมควบคุมโรคก็ได้มีการคัดกรองนะครับมีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ